กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้คาวบอยจะพาทุกท่านมาลุยคอนเทนต์ของเจยาสุกะนะครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยคาวบอยขอคนละสี่สิบไลค์ห้าสิบเอ็ดแชร์แล้วก็เจ็ดสิบสอง subscribe แล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะอ่ะและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยคาวบอยขอบอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่พูดถึงอะไรที่มันไม่ได้ส่งผลต่อเนื้อเรื่องนะครับไอ้พวกตัวเลือกที่เลือกไปแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะผมจะโฟกัสไปที่เนื้อเรื่องเลยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะนะครับเจคนนี้แต่อะไรที่สำคัญเนี่ยผมจะมาพูดอย่างแน่นอนไปเราไปลุยกันเลยนะครับตอนนี้ทั้งสองก็ได้มาให้กำลังใจเจยาสุกะในการทำงานวันแรกนะครับเจเนี่ยก็มีอาการที่แบบกังวลใจอยู่บ้างนะครับแต่ก็จะฮึดสู้เพื่อลูกๆนะครับตัวเอกของเราก็เสนอว่าเดี๋ยวผมไปส่งนะกันนะครับเจอ่ะทีนี้เราก็พากันไปส่งนะครับไปถึงที่ก็แยกย้ายกันแต่ถ้าว่านะครับขากลับของเราเนี่ยดันบังเอิญไปเจอกับไอ้พวกขี้ข้าสามตัวนะครับไอ้ขี้ข้าเนี่ยจะเข้ามาหาเรื่องเรานะครับแต่หาเรื่องเราได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะไอ้อากิระก็โผล่เข้ามานะครับแต่ไม่ได้โผล่มาช่วยนะครับโผล่เข้ามาซ้ำเติมนะครับมันก็พูดขึ้นมาว่ามึงจะต้องชดใช้ที่วันนั้นมึงเสือกมายุ่งเรื่องของกูและเพื่อเป็นการลงโทษกูจะตอกผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในชีวิตมึงเริ่มต้นจากแม่มึงนั่นแหละพูดเสร็จปุ๊บอากิระก็สั่งให้ลูกน้องเข้ามากั้นทางเข้านะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าไปไม่ได้ไงเออตัวเอกของเราก็แบบแตกตื่นนะครับแบบโอ้โหแบบวิตกกังวลมากไม่เหลือตัวเลือกอื่นแล้วก็เลยเลือกที่จะพุ่งเข้าชนนะครับผมไอตัวเอกนี่ก็พุ่งเข้าไปจะไปใส่เดี่ยวนะครับแต่ไอพวกสามกระจอกเนี่ยมันก็บอกว่าโอ้ยพระเอกเรากากให้ไอเตี้ยสุดเนี่ยจัดการกับพระเอกของเราก็เอาอยู่แล้วซึ่งไอเตี้ยเนี่ยก็เข้ามากางกับเรานะครับมาพูดทำนองว่าถ้าอากิระมันตอกแม่มึงเสร็จเนี่ยกูว่าจะขอมันตอกแม่มึงต่อนะพูดอย่างนี้นะพระเอกเราขึ้นจัดเลยก็เลยวิ่งเข้าใส่หน้าไอเตี้ยนะครับไอเตี้ยโดนต่อยก็ลงไปนอนร้องไห้อยู่กับพื้นนะครับมีการอ้างเลยนะว่าโอ้ยมึงเล่นทีเผลอถ้ามึงไปเล่นทีเผลอเนี่ยกูสู้มึงได้อยู่แล้วนะครับตัวเอกของเราก็เข้าไปกลางนะครับว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่อยากโดนต่อยหลีกไปนะเว้ยไอ้สองตัวนั้นไม่กลัวครับเพราะว่าสภาพพระเอกเนี่ยไม่สามารถขู่ใครได้ครับไอ้สองตัวเนี่ยก็จะมาใส่พระเอกละจู่ๆนะครับก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นนะครับคุณตำรวจคะตรงนี้เลยค่ะเมื่อกี้มีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นค่ะได้ยินดังนั้นนะฮะไอ้สามตัวเนี่ยก็รีบวิ่งหนีเลยนะครับผมเพราะกลัวโดนจับเนาะปรากฏว่าเสียงปริศนานั้นนะครับก็คือเสียงของน้องนัตสึเมะนะครับเธอเข้าไปช่วยเราไว้นะครับก็ลากเราไปคุยเนาะตัวเอกก็ได้เล่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นพอนัตสึเมะได้รับรู้นะครับก็ถึงขั้นปวดหัวนะครับก็มีการพูดออกมาว่าเอ้ยมึงสบายใจได้เลยในคลับนั่นนะเขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากๆนะเขามีพวกการ์ดพวกรปภเนี่ยคุมเข้มจะจากการที่จะเดินเข้าไปตอกใครสักคนในนั้นน่ะเป็นไปไม่ได้นอกจากว่าเขาสมยอมอีกอย่างนะไอ้พวกราคาในคลับเนี่ยโอ้โหแพงหูฉีกสภาพไอ้กากอย่างอากิระเนี่ยไม่มีปัญญาจ่ายได้หรอกพูดอย่างนี้ว่าพระเอกก็สบายใจขึ้นมานิดนึงนะครับตัดไปทางฝั่งอากิระนะครับอากิระเนี่ยก็ออกมาบ่นด้านนอกร้านนะครับว่าไอ้เย้ยอย่าว่าแต่จับมือเลย จะเดินเข้าไปใกล้สักยี่สิบเมตรเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เลยว่าอีกอย่างราคาอะไรของมันว่าโคตรแพงเลยชิบหายหงุดหงิดมากนะครับก็เลยหันไปหาลูกน้องนะแล้วก็ถามว่าตอนเนี้ยตัวเอกของเราไปไหนลูกน้องก็บอกว่าโอ้ยพอดีผมทำไอ้นั่นน่ะหลุดมือไปอ่ะมันหนีไปเลยโอ้อากิระได้ยินอย่างนั้นก็หัวเสียขึ้นไปอีกสองเท่านะครับอากิระก็สั่งให้ลูกน้องมันนะครับรีบวิ่งไปตามหาตัวเอกของเรานะครับเออตัดมาทางฝั่งพระเอกกับน้องนัสเมะนะครับนัสเมะเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่าเห็นไหมเป็นไปอย่างที่ฉันพูดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันขออะไรอย่างหนึ่งต่อจากเนี้ยช่วยใช้สมองให้มากขึ้นแล้วก็เลิกหลับหูหลับตาเดินเข้าชนได้แล้วมีสติให้เป็นมากกว่านี้เข้าใจไหมตัวเอกของเราก็ตอบปากรับคำนะครับว่าเออหลังจากนี้ผมจะมีสติให้มากกว่านี้นะครับก่อนจะแยกย้ายจากกันเนี่ยตัวเอกก็เสนอนะครับว่าให้ผมเดินไปส่งที่บ้านคุณไหมนัสเมะเนี่ยก็จะพูดออกมาแซวๆนะครับทำนองว่าเฮ้ยแกจะได้รู้ว่าฉันอาศัยอยู่ตรงไหนอะเหรอไม่มีทางอะโอเคโอเคถ้างั้นไม่เซาซีละไปเจอกันนะพอพระเอกไปปุ๊บน้องนัสเมะเนี่ยเขาก็ทำหน้าจุ้มกุ๋ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าอะไรอะผมเดาว่าน่าจะเป็นความเป็นห่วงเหรอหรืออะไรหรือเปล่าแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยคือชอบเราชัวร์ครับทีนี้ก็ให้กลับบ้านครับไปนอนได้เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็ลงมาข้างล่างนะครับเราก็จะได้มีโอกาสคุยกับเจยาสุกะอีกนิดนึงนะครับเจยาสุกะก็จะมาพูดทำนองว่าฉันไม่น่าเป็นกังวลตั้งแต่แรกเลยที่ทำงานเนี่ยดีไปหมดทุกอย่างทั้งเพื่อนร่วมงานและเหล่าบรรดาลูกค้านะเออฉันไม่น่าจะกังวลแต่แรกเลยฉันน่าจะรีบมาทำงานที่นี่แต่แรกหลังจากนั้นนะครับเราก็แยกย้ายกับเจนะครับเกมก็จะบอกให้เราเนี่ยออกไปชื่นชมไป enjoy ด้านนอกบ้านนะครับพอออกนอกบ้านมาปุ๊บโดนนักเลงหัวไม้มาดักรอถึงหน้าบ้านเลยและนี่คือการ enjoy ของเกมนี้นะครับให้เราวิ่งหนีครับวิ่งหนีไอ้สามตัวเนี่ยแต่ผมจะ save เวลาทุกท่านให้นะครับให้เราวิ่งหนีไปที่ร้านกาแฟนะครับผมอ่าเพราะว่าวิ่งไปที่อื่นเนี่ยไม่รอดนะครับพอมาถึงร้านกาแฟเนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปในร้านนะครับวิ่งตรงเข้าไปเลยกะว่าจะไปหวังพึ่งใบบุญกับเจ้าของร้านนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านธรรมดานะครับแต่เคยเป็นที่ทำงานเก่าของเจยาสุกะนะครับผมโดยเหตุผลเนี่ยพระเอกก็เลยแอบหวังลึกๆในใจว่าเจ้านายเก่าของเจเนี่ยเขาจะช่วยเรานะครับสักพักเจ้าของร้านนะครับเขาจะเข้ามาต้อนรับขับสู้เราเป็นอย่างดีนะครับก็มาพูดกับเราทำนองว่าไอ้หนูถ้าไม่สั่งก็ไสหัวไปเลยนะฉันไม่ได้เปิดร้านนี้ให้มันนั่งเฉยๆหรอกนะเข้าใจไหมตัวเอกก็จำเป็นต้องสั่งกาแฟนะครับพอสั่งกาแฟมาเนี่ยเราก็ซุกอยู่ตรงเนี้ยจนถึงเย็นเลยนะครับเจ้าของร้านก็เข้ามาให้กำลังใจเราอีกรอบนะครับไอ้หนูกูจะปิดร้านแล้วไสหัวไปได้แล้วมันเลยทำให้พระเอกของเราไม่มีตัวเลือกนะครับพระเอกของเราก็เลยพูดออกไปตรงๆว่าคือผมจะโดนไอ้พวกข้างนอกกระทืบนะครับคุณลุงช่วยผมได้ไหมครับเอ่อไอ้หนูฟังกูนะกูไม่แคร์ออกไปจากร้านกูได้แล้วกูจะรีบปิดร้านพระเอกได้ยินอย่างเงี้ยซึ้งใจนะมันอบอุ่นหัวใจเหลือเกินเลยจำเป็นที่จะต้องออกร้านมานะครับไอ้พวกขี้ข้าก็ลากหัวเราไปถวายให้กับไอ้อากิระนะครับอากิระเนี่ยก็จะเข้ามาข่มเรานะครับก็จะมาพูดทำนองว่าเดี๋ยวนี้นิสัยแกเปลี่ยนไปเยอะนะแต่ฉันจะทำให้แกเข้าใจเองว่าการที่แกทำตัวห้าวเปรี้ยวซ่าแบบนี้มันไม่ได้ส่งผลดีกับแกกลับกันมันจะทำให้ชีวิตแกตกต่ำยิ่งกว่าเดิมพระเอกของเราได้ยินอย่างนั้นก็ไม่กลัวนะครับก็สวนกลับไปเลยว่าทางเดียวที่มึงจะหยุดกูได้ก็คือการฆ่ากูทิ้งซะ เท่านั้นแหละไอสัตว์เอ้ยเนี่ยพูดอย่างนี้เลยนะครับอากิระได้ยินอย่างนี้ก็นิ่งนะครับแล้วก็สวนกลับไปว่าก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวดีนี่ฉันก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นแหละเหล่าบรรดาลูกน้องได้ยินก็ตกใจนะครับเฮ้ยกูไม่เอาด้วยเลยนะลูกพี่กูไม่อยากติดคุกนะครับแต่อากิระก็บอกว่าให้ใจเย็นการที่เราจะติดคุกเนี่ยนั่นหมายความว่ามีคนไปพบศพมันแต่กูรู้จักสถานที่อยู่ที่นึงรับรองได้เลยว่าจะไม่มีใครพบศพมันเจอไอ้พวกลูกน้องก็ไม่เอาอะไม่เอาอยู่ดีอะกลัวนะฮะทันใดนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นนะครับเอ้ยพวกมึงอะอย่าได้คิดจะทำอะไรเชียวนะได้ยินอย่างนี้นะครับไอ้พวกกระจอกเนี่ยวิ่งหนีกันให้แซดเลยฮะกลัวไงกลัวคิดว่าเป็นตำรวจไงเหลือเพียงแต่อากิระคนเดียวนะครับปรากฏว่าพี่อ้วนเนี่ยเขาก็โผล่เข้ามานะครับใช่ครับพี่อ้วนก็คือฮีโร่ของเรานั่นแหละเขาก็มาพูดนะครับว่าอย่าได้คิดจะทำอะไรไอ้หนุ่มคนนี้เชียวถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้หนุ่มคนนี้ฉันจะเอาคลิปที่ฉันอัดไว้ทุกอย่างไปให้ตำรวจรับรองได้เลยว่าหน้าสวยๆกับก้นมนๆของแกจะต้องฮอตในคุกอย่างแน่นอนได้ยินอย่างนี้นะครับอากิระหัวเสียนะครับก็มีการสวนกลับไปว่าไอ้สัตว์เอ้ยเลิกเสือกเรื่องของกูเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นกูจะเผาร้านมึงอ๋ออย่างนั้นเหรอพอดีว่าฉันก็อัดไอ้ที่แกพูดเมื่อกี้เหมือนกันนะได้ยินอย่างนี้ไอ้อากิระก็แบบพ่ายแพ้อย่างแท้จริงครับก็โดนพี่อ้วนปั่นจนก็จำเป็นต้องวิ่งหนีกลับบ้านไปนะครับหลังจากนั้นพี่อ้วนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาแสดงบทบาทผู้ชายอบอุ่นกับเราอีกครั้งนะครับก็เข้ามาพูดกับเราว่าไปกันเถอะเพื่อนตัวน้อยของฉันกลับบ้านกันเดี๋ยวฉันไปส่งเองโอ้โหอบอุ่นหัวใจจริงๆใช่ไหมครับสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ยพอเรามาถึงหน้าบ้านนะครับพี่อ้วนของเราเนี่ยก็เอ่ยปากถามเลยนะครับว่าแม่นายอยู่ไหมแหมไม่ค่อยแรงนะพี่อ้วนทันใดนั้นนะครับเจยาสุกะเนี่ยเขาก็ออกบ้านมานะครับก็เข้ามาแบบโอ้เป็นห่วงเราไงเพราะว่าหาเราไม่เจอเลยทั้งวันพี่อ้วนเนี่ยก็รีบเข้าไปสวมบทบาทเป็นพระเอกสุดอบอุ่นนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูกของเธอฉันดูแลให้เต็มที่เป็นอย่างดีจ้าขอบคุณนะคะว่าแต่ฉันถามได้ไหมจ๊ะตอนเนี้ยเธอทำงานอยู่ที่ไหนละจ๊ะอ๋อพอดีว่าฉันทำงานอยู่ที่ private club นะจ๊ะอ๋ออย่างนั้นเหรอจ๊ะโอเคจ้ะงั้นไว้เจอกันใหม่นะหลังจากนั้นเราก็จะมีโอกาสได้คุยกับเจ๊หัวแดงอีกแป๊บหนึ่งนะครับแต่เจ๊ก็ต้องขอตัวไปทำงานก่อนเนาะพอเราเข้าบ้านมาเนี่ยน้อง noriko นะครับก็จะเข้ามาเย้ยหยันเรานะครับทำนองว่าฮะได้ยินว่านายโดนไล่มาเหรอโดนแบบไล่หวดทั่วเมืองเหรอวะแต่ตัวเอกคือแบบโอ้โหรำคาญอะขี้เกียจพูดด้วยก็เลยว่าเออโอเคไว้เจอกันนะเข้าห้องไปเลยนะครับตื่นเช้ามานะครับเจ๊ยาสุกะเนี่ยเขาจะเข้ามาทักทายเราถึงห้องเลยครับเจ๊เนี่ยก็จะเข้ามาถามเราว่าเป็นยังไงนอนหลับเต็มอิ่มไหมตัวเอกของเราก็บอกว่าโอเคครับก็ใช้ได้ครับว่าแต่คุณเจ๊มีท่าทางแปลกไปนะครับเนี่ยใช่จ้าพอดีว่าคืนนี้อีฉันดื่มเยอะไปหน่อยนะจ้าพอดีฉันไม่ค่อยชินกับการดื่มเยอะเลยเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้พระเอกของเราเนี่ยก็คิดขึ้นมาในใจว่าจะต้องเอาปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่ตัวเองกำลังประสบพบเจอเนี่ยไปปรึกษาไอคิโมจินะครับไอแว่นนั่นแหละก็ให้เราไปหาพี่แว่นนะครับผมอ่าพี่แว่นเนี่ยเขาก็จะเข้ามาคุยกับเรานะครับซึ่งผมก็จะขมวดปมสั้นๆให้นะครับว่าพี่แว่นเนี่ยเขารู้ว่าไออากิระเนี่ยเป็นคนยังไงนะครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์เนาะเคยเห็นคนที่เข้าไปขัดจังหวะอากิระตอนที่อากิระพยายามจะหม้อสาวจะตีหม้ออะไรเงี้ยและพอมารู้ว่าตัวเอกของเราเนี่ยเสือกเป็นคนคนนั้นนะครับไอคิโมจิเนี่ยก็ถึงขั้นแบบปล่อยวางเลยครับแบบว่าโอ้ทำใจเถอะเพื่อนสวดอภิธรรมได้เลยนะพระเอกของเราเนี่ยก็เซาซีว่าเออช่วยกูหน่อยเถอะวะ คิโมจิก็เลยเสนอว่าเอาอย่างนี้แล้วกันลองไปขอคลิปที่ไอ้อ้วนมันแอบถ่ายมาจะได้มีอะไรไว้ป้องกันตัวนะครับให้เราไปหาไอ้อ้วนนะครับซึ่งไอ้อ้วนเนี่ยเขาก็จะพูดกับเราทำนองว่าอ่ะไอ้คลิปเคิร์ฟเนี่ยเหรอไม่มีหรอกกูแค่บลัฟมันเล่นเฉยๆแต่พระเอกของเราเนี่ยสัมผัสได้ในใจว่าไอ้เชี่ยอ้วนเนี่ยมันมันต้องมีอะไรบางอย่างเพราะไอ้อ้วนมันพูดจาลับลมคมในเหมือนกับว่ามันกำลังมีโปรเจกต์ใหม่และตอนเนี้ยมันกำลังจะขายร้านกาแฟทิ้งแต่ก็ยังไม่ได้พูดชัดเจนว่ามันจะไปทำอะไรเนาะตอนนี้พระเอกของเราก็ไม่มีทางเลือกครับคือตอนนี้เป็นศูนย์เลยก็ต้องออกร้านมานะครับพอพระเอกของเราออกร้านมานะครับก็บังเอิญไปเจอกับอากิระนะครับอากิระเนี่ยก็จะเข้ามาพูดทำนองว่ามึงไม่มีทางหลบซ่อนจากกูได้ตลอดไปหรอกนะสักวันหนึ่งมึงจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มึงเคยทำกับกูโดยเฉพาะแม่ของมึงกูจะตอกแม่ของมึงอย่างแน่นอนมึงจำคำกูไว้ให้ดีได้ยินดังนี้นะพระเอกก็เกิดความเครียดความวิตกกังวลขั้นสุดนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตือนเจยาสุกะให้ได้พอกลับถึงบ้านนะครับก็ปรากฏว่าเจยาสุกะเนี่ยเขาไม่อยู่บ้านเนาะเราก็ต้องวิ่งไปหาเจยาสุกะถึงที่ทำงานนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็จะไปเตือนยาสุกะนะครับว่าเอ้ยต้องระวังไออากิระนะอากิระมันเป็นคนหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้มันตั้งใจที่จะทำเรื่องไม่ดีกับคุณนะก็เตือนกันทำนองนี้นะครับซึ่งจู่ๆก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นมานะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงไอ้หนูเดี๋ยวฉันจะดูแลแม่ของนายให้เองปรากฏว่าเสียงปริศนานั้นก็คือไอ้เหี้ยอ้วนนะครับผมดูรอยยิ้มอันแสนอบอุ่นของเขาสิครับสุดยอดจริงๆยาสุกะก็เลยเข้ามากระซิบกับเรานะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยตัวเอกของเราก็เตือนเรื่องไอ้อ้วนด้วยเพราะว่าเริ่มรู้สึกไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจไอ้อ้วนนะครับยาสุกะเองก็บอกว่าฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันเองก็ไม่เคยไว้ใจไอ้เชี่ยอ้วนนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วหลังจากที่คุยกันเสร็จสรรพแล้วเนี่ยก็ให้กลับบ้านไปนอนนะครับแต่คาวบอยขอคั่นกลางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็นานแล้วคลิปเนี้ยอีกอย่างมันยังเหลืออีกเยอะเลยกว่าจะจบคอนเทนต์ของเจยาสุกะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคาวบอยขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นไปได้ก็ขอคนละ สี่สิบเก้า ไลค์ ห้าสิบเอ็ด แชร์ เจ็ดสิบสอง Subscribe ผมจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันเจอกันบ๊ายบาย